สวัสดีครับนักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เราพูดถึงการจัดวางของใช้ในห้องน้ำห้องส้วมนะครับ สำหรับเป้าหมายของการเรียนรู้ก็ประกอบไปด้วยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับอธิบายวิธีการนะครับแล้วก็บอกเหตุผล ในการจัดวางของใช้ในห้องน้ำห้องส้วมอย่างเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ง่ายต่อการหยิบใช้งานนะครับ ข้อที่สองนะครับพูดถึงการดูแลรักษานะครับความสะอาด ห้องน้ำตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบนะครับ ข้อที่สามนะครับ ปฏิบัติตนในการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำร่วมกับสมาชิกในครอบครัวอย่างมีมารยาทนะครับ ข้อที่สี่นะครับ มีจิตสำนึกนะครับในการใช้พลังงานและก็ทรัพยากรอย่างประหยัดในการใช้ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ คราวนี้เรามาดูห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ลักษณะของการจัดวางโถสุขภัณฑ์แล้วก็การจัดวางสิ่งของใช้อย่างอื่นนะครับเช่นแปรงสีฟันยาสีฟัน สบู่นะครับยาสระผมหรือของใช้อย่างอื่นนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในห้องน้ำนะครับ ส่วนห้องของห้องน้ำนะครับเป็นห้องที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายนะครับ แล้วก็ส่วนของห้องส้วมนะครับก็เป็นห้องที่ใช้ในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะครับ บางบ้านนะครับก็จะมีห้องน้ำและห้องส้วมรวมกันนะครับหรือบางบ้านอาจจะแยกห้องน้ำและห้องส้วมออกจากกันนะครับ ซึ่งทั้งห้องน้ำและห้องส้วมนะครับก็จะต้องดูแลรักษาความสะอาดอยู่อยู่เสมอนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับวิธีการจัดวางสิ่งของในห้องน้ำนะครับ เชิญเลยครับ
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
การจัดวางของใช้ในห้องน้ำห้องส้วม หนึ่ง ของใช้ในห้องน้ำห้องส้วม เช่น สบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ควรจัดวางให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้และดูสวยงามนะครับ สอง อุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ควรล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้งก่อนนำไปเก็บในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี ส่วนน้ำยาทำความสะอาด ควรปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปเก็บในที่เย็น ไม่มีแสงแดดนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอ สำหรับภาระงานในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนรายการนะครับ สิ่งของที่อยู่ภายในห้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ อ่างล้างหน้ากระจกส่องหน้านะครับ ชั้นวางสิ่งของสบู่ยาสีฟันหรืออื่นๆนะครับที่อยู่ภายในห้องน้ำนะครับให้เขียนรายการมาให้เรียบร้อยให้ครบถ้วนนะครับ ครับแล้วก็งานนะครับทำใส่สมุด จากนั้นใช้กล้อง โทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายภาพส่งใต้โพสต์นะครับสวัสดีครับ